สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม Ball JanTaKong และตอนนี้เราก็อยู่เกม Grid นะฮะ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นโหมดอะไรกันดีครับผม Tuner ก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการ ซ้ำซากกันเกินไปนะฮะ รถแต่ละคันนี้เราเล่นรถกันไหนทีเนี่ยแถวนี้ดูมันเบาดีนะฮะ S 2000 2000 GT โอ้โห เก่าสัตว์นะฮะ เราจะซื้อคันนี้แล้วกันนะครับผม Honda S 2000 Modify มาครับเสียเงินอีกแล้วนะฮะ เลือกเลยครับผม ลุยครับ ไม่ต้องชักช้าเสียเวลานะฮะ ซานฟรานซิสโกนะครับผมแข่งกันที่สหรัฐอเมริกานะครับผม นิกไว้อยู่อันดับที่ 9 แล้วคุณบอลล่ะครับ คุณบอลอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับผม อยู่อันดับที่ 14 นะครับ เธอรู้ไหม ฉันเหมือน 14 อีกครั้งนั่นมันพิเศษแล้วนะครับผม ดูทรงรถครับ ทรงรถนี่มัน เรียบๆดีนะฮะ โฉบเฉี่ยวนะครับผม หรือว่าแดนปลาดิบเนี่ยของจริง เล็กพริกขี้หนูเว้ยสัตว์นี่ฟังเสียงท่านผู้ชมฟังเสียงครับ เฮ้ยมันดูพลิ้วดีนะรถคันนี้นะครับผม ดูครับมีใส่โลบาข้างหลังด้วยนะฮะ เฮ้ย เล็กพริกขี้หนู นี่คุณดูครับคุณดูท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเลย นี่ อยู่อันดับที่เดิมไม่ได้เราจะต้องแซงมันก่อน
Right, you are off the pace after the first lap. Chase down the pack.
สวย เฮ้ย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  มึงแซงกูทางโค้งเหรอ ทางโค้งมันอันตรายนะเว้ย
You're only denting cameras. You're okay.
เริ่มหนีห่างไปแล้วนะครับผมเป็นเขียนขายและวันนิดปะเนี่ยไอสัตว์ ทำไมมันห่างไปเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
Right, third lap. Just Smooth it out, one turn at a time.
อุ้ย โอ้ ชนกู
It's only cosmetic damage. Keep going. Bodywork looks damaged, but there's no mechanical issues.
เฮ้ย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  โอ้มันโกงเกินไปว่ะมันจะให้เราอยู่ที่หลัง ที่แบบสุดท้ายแบบนี้ทำไมอ่ะมันเป็นดูมันดิ แล้วบอทมึงก็โกงไง ไอ้สัตว์เอ้ย ผมว่าถ้าผมได้แข่งกับคนนะผมไม่แบบทุเรศอย่างนี้หรอกครับผมอันดับผมอ่ะเอาจริง ดูมันชนดูดิ ไอ้สัตว์เอ้
We can sort the panel damage issues.
ยเดี๋ยว รถเราดูรถเราครับมันเร่งไม่ทันว่ะ ท่านผู้ชมมันโกงเราไอ้เหี้ย
Final lap. Come on, we don't want last place.
คือจะแซงยังไง กูสามั่นใจมากเลยไอ้สัตว์ แดนปลาดิบนะครับ แต่พอเจอของจริงแล้วไปไม่ถูกเลยกู แหม นี่ S2000 คุณคิดว่าอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ซิตี้นะไอสัตว์
Now we can knock the bumps out of the panel, no problem.
คุยถอกเอ้ย เล่นกูอย่างนี้ตลอดไอเกมนี้ครับ ผมอยากรู้ผมอยากเห็นหน้าคนที่แบบเล่นแล้วได้ที่หนึ่งอ่ะ อีที่มันมีหรือเปล่าวะ มันจะมีคนที่เล่นแล้วได้ที่หนึ่งไหมกูเนี่ยกูไม่เคยจะได้เลยไอ้สัตว์มากสุดก็ที่3นะครับผมพูดละขึ้นต่อครั้งที่2ช้างไห่นะครับผมเชียงไฮ้นั่นเอง อ้าวมาดิ คราวนี้กูอยู่หน้าเองเฮียกูได้ที่โหลมึงต้องให้กูอยู่ข้างหน้า คือมันถูกต้องอยู่แล้วไงที่จริงมึงต้องให้กูอยู่ข้างหน้าตลอด ไอ้เฮีย เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ากูไงกูเป็นคนธรรมดากูไม่ใช่บอทเหมือนพวกมึงไงไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งคือบอท คือโกงได้ไงแต่กูมันโกงไม่ได้ ไอ้หอกหักเอ้ย
And we're heading into the final round now, where it'll
มา
be decided.
เลย จีน จีนนะครับผม จีนจริงๆ ไปโอ้ มาแล้วสับมาแล้วดูครับมันจะแซงเราแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดผิดครับท่านผู้ชมครับ โหกูนำมาอย่างดีนะครับผม กดผิดแป๊บเดียวนะครับผมงามไส้เลยฮะ มันไวยังวะไอ้สัตว์
I doubt your mechanicals are
นี่ไงมึงโกงกูแล้วไงไอ้สัตว์
You're only picking up cosmetic damage, my friend.
มึงแซงกูได้ยัง ไงรถกูแรงกว่าตั้งเยอะ
You're in mid-pack going into lap 2. Yes, you're in no danger of damaging your rear.
ชนแม่งไปเลยไอ้เหี้ย มึงจะเป็นศัตรูกับกูไอ้สัตว์มึงมาเลย มาเด้มึงโตกูไอ้สัตว์ ดูครับทำไมมันเร็วยังมันหนีเราเองแล้วครับ เพื่อนกูจะแซงกูแล้วไง ให้กูเฉิดฉายบ้างนะ
We're on the last lap. Let's make up some ground.
นี่คุณต้องให้ผมเฉิดฉายบ้างแล้ว ผมตามจะทันแล้วนะครับผมตามพวกมันจะทันแล้วครับ เพื่อนเฮ้ยมึงเพื่อนกูนะเว้ยมึงจะชนกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ พวกเดียวกันแท้ๆมึงจะทำกันเองทำไม ดูครับท่านผู้ชมดูคิดว่าท่านผู้ชมอ้าวข่วยเอ้ยท่านผู้ชมคิดว่าบอทมันโกงไหมโกงไอ้เหี้ย ดูดิมันตามหลังกูตั้งนานเลยสัสตัวมัน ถ้ามันจะแซงกูแป๊บเดียวมันแซงได้เลยนะครับ ห่วยกูเซ็งชิบหาย ข้ามแม่งให้หมดครับท่านผู้ชม skip ไป continue โอ้โห วันนี้ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับผม แหมมึงไม่ต้องมาเบิ้ลใส่หน้ากูเลยเฮีย ว้าย ห่วยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ก็จบกันไปก่อนแล้วกันคลิปนี้นะเซ็งไม่รู้จะเซ็งยังไงขนาดเรานำมาตั้งเยอะนะฮะ เราโดนแซงแบบง่ายๆนะครับผมแต่ก็ยังดีที่มันเป็นเพื่อนเรานะครับที่แซง ก็ถือว่าโอเค ไม่เหี้ยมากนะครับผมโอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ